สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ลูกย่อย ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ตัวที่หนึ่ง จ้ำจากเต้ารับคู่ตัวที่หนึ่งก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ตัวที่สอง สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อเต้ารับคู่แบบมีกราวด์ จุดนี้นะครับจะเป็นด้านหลังของเต้ารับคู่ จุดต่อสายลาย จุดต่อสายกราวด์ จุดต่อสายนิวตัน จุดต่อสายลาย สายกราวด์ และสายนิวตันนะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลายสายสีน้ำตาลออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ลูกย่อย ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ตัวที่หนึ่ง จ้ำสายลายจากเต้ารับคู่ตัวที่หนึ่งก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ตัวที่สอง ต่อไปนะครับ สายกราวด์สายสีเขียวออกจากบัตรบาร์กราวด์ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ตัวที่หนึ่ง จ้ำสายกราวด์จากเต้ารับคู่ตัวที่หนึ่งก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ตัวที่สองนะครับ และสายนิวตันสายสีฟ้าออกจากบัตรบาร์นิวตันก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ตัวที่สอง จ้ำสายนิวตันจากเต้ารับคู่ตัวที่สองก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ตัวที่หนึ่งนะครับ สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ลูกย่อย ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ตัวที่หนึ่ง จ้ำจากเต้ารับคู่ตัวที่หนึ่งก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ตัวที่สอง สายกราวด์ออกจากบัตรบาร์กราวด์ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ตัวที่หนึ่ง จ้ำจากเต้ารับคู่ตัวที่หนึ่งก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ตัวที่สอง และสายนิวตันออกจากบัตรบาร์นิวตันก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ตัวที่สอง จ้ำจากเต้ารับคู่ตัวที่สองก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ตัวที่หนึ่งนะครับ สายลาย สายสีน้ำตาล สายกราวด์ สายสีเขียว สายนิวตัน สายสีฟ้า สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ลูกย่อย สายกราวด์ออกจากบัตรบาร์กราวด์ และสายนิวตันออกจากบัตรบาร์นิวตันนะครับ ส่วนจุดนี้นะครับจะเป็นด้านหน้าของเต้ารับคู่ รูสำหรับสายลาย รูสำหรับสายกราวด์ รูสำหรับสายนิวตัน สายลาย สายนิวตัน และสายกราวด์นะครับ